วิกกี้อยู่ที่ร้านอาหารอิตาเลียนในเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่แถววัดเกตร้านนี้ชื่อว่า Arcobaleno นะคะ เป็นร้านที่วิกกี้ชอบมากที่สุดในโลกเลย คือถ้าบอกว่าให้เลือกร้านเดียวที่จะกินในเชียงใหม่ตลอดชีวิตอะวิกกี้จะเลือกร้านนี้ ตรงนี้นะคะเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนเนาะ แล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นร้านอาหาร อิตาเลียนนะคะ ซึ่งครั้งแรกที่มาเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ค่อยชอบบรรยากาศเท่าไหร่รู้สึกว่ามันอึมๆครึนๆอะเพราะว่าอ๋อมันเคยเป็นโรงพยาบาลเราก็เพิ่งมารู้มันเลยมีความรู้สึกเหมือนแบบเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเรากลัวอะไร แต่เขาก็ถือว่าประยุกต์ได้ดีนะคะ คือทางเข้าเราจะเห็นมีหน้าต่างเล็กๆน่าจะเป็นตรงนั้นเหมือนจะมาแบบมาแจ้งแพทย์ว่าเรามาถึงคนไข้มาถึงแล้วอะไรเงี้ย เปิดเมนูรู้สึกว่ามีตัวเลือกเยอะแล้วราคาก็คือวิกกี้มากินที่เนี่ยนานละอย่างน้อยต้องมี5 ปีอัพอะ คือกินตั้งแต่มันอยู่หน้ามอรู้สึกว่าอร่อยมาก ตายไปเลยอะอร่อยมากแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเป็นร้านอิตาเลียนที่โปรดปรานมากที่สุดเวลานึกอะไรไม่ออกก็จะที่นี่หรือแบบโอกาสพิเศษวันเกิดตัวเองวันเกิดเพื่อนวันเกิดลูกวันเกิดสามีทุกคนก็จะแบบจะมาที่นี่เพราะว่าบริการเขาดีมากนะ ถ้าใครชอบทรัฟเฟิลก็แนะนำทรัฟเฟิลลาวิโอลี่เนาะซึ่งทรัฟเฟิลแน่นแล้วก็หอม นะคะอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำก็คือทุกอย่างที่เป็น base มะเขือเทศที่เนี่ยโคตรดีโคตรดีนะคะ ที่จะแนะนำก็จะเป็นมักกะโรนีซิซิเลียนาคือเส้นเนี่ยทำเองด้วยมะเขือเทศนี่เขาลงตัวมากหอมใบโหระพาแล้วก็ ตัว meatball เนี่ยแบบตายไปเลยอะคือตีกันตายไปเลย นุ่มมาก ผมมีหลายอย่างอะคุณมันนึกไม่ออกเลยมันดีทุกอย่างเลย จาก Central Festival วันนี้ประมาณ5 นาทีเองนะคะ เดี๋ยววิกกี้จะไปกินอาหารละแล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะสำหรับใครที่ชอบอาหารอิตาเลียนเรามาเชียงใหม่บอกว่าห้ามพลาดร้านนี้บ๊ายบายค่ะ